ม้าขโมยในตำนานที่ถูกลืมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ในชีวิตผมเนี่ยเคยเห็นในการแข่งขันนะสองครั้งนะ คือแบบหมากขาวก็เดินมาเงี้ยหมากแดงก็เดินมางี้หมากขาวก็เดินม้าขึ้นไปและหมากแดงก็เดินม้าลักษณะนี้นะครับ ก็เอาม้าไปลุกจนนะ ในชีวิตผมเคยเห็นแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับ คนที่เอาม้าไปลุกจนอย่างเงี้ยเป็นรุ่นเด็กนะฮะ ซึ่งก็รู้จักด้วยนะครับ อยู่ๆก็เดินม้าแล้วพรวดพลาดแล้วก็เดินมาแล้วก็บอกว่าชนะแล้วนะผมก็งงว่ามันชนะยังไงก็เดินไปดูอ้าวแม่งม้าขโมยนะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยที่เคยเห็นเนี่ยคือในรุ่นผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมันมันคนเรามันก็ไม่ได้ง่าวขนาดนั้นมั้งมันมันลุกจนกันอย่างนี้เลยเหรออีกอีกสีแดงมันปิดตาเล่นหรือไง อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้หรือมันอาจจะเป็นการซื้อขายบางอย่างเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็มีอยู่จริงนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีจริงนะ หลายคนไปเล่นออนไลน์เนี่ยก็เจอนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ เจอแบบว่าเราไปลุกจนเขานะ ไม่ใช่เขามาลุกจนเรา ซึ่งก็มีหลากหลายนะ ม้าขโมยมันมีเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเพียงอีกแบบหนึ่งที่มันดูแล้วมัน create นะฮะ แต่ว่ามันใช้จริงเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่าทันทีที่เราเดินม้าขึ้นมาเนี่ย อีกฝ่ายก็เดินโคนมารับมารับเลิฟอะไรเงี้ย มันก็ไม่โดนแล้วใครมันจะมาง่าวเดินมานะ นอกจากจะมีอะไรสักอย่าง